กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นะครับในส่วนของตารางความคุ้มครองเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3คอลัมน์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันชั้นไหนก็แล้วแต่ชั้น1ชั้น2ชั้น2บวก3บวกหรือ3ธรรมดาเนี่ยตารางกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยจะหน้าตาเหมือนกันหมดนะครับจะมีจุดแตกต่างแค่1คอลัมน์เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ วันนี้ผมจะอธิบายในส่วนของ detail ความคุ้มครองก่อนนะครับ เริ่มต้นจากส่วนที่1นะครับความรับผิดต่อบุคคลภายนอก ซึ่งก็หมายความว่าถ้ารถคันนี้เนี่ยไปละเมิดหรือไปทำให้บุคคลภายนอกเสีย ทรัพย์นะครับเสียหายต่อทรัพย์สินหรือเสียหายต่อชีวิตเนี่ย กรมธรรม์จะคุ้มครองในส่วนนี้นะครับตามวงเงินที่ระบุไว้ในกรมธรรม์นะครับความเสียหายต่อบุคคลภายนอก สูงสุดตามพรบนะครับจะอยู่ที่ 500,000 บาทต่อคน ไอ้ 500,000 บาทเนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อรถคันนี้มีพรบเท่านั้นนะครับรถคันนี้ ไอ้ 500,000 บาทจะคุ้มครองคนอื่นก็ต่อเมื่อรถคันนี้มีพรบเท่านั้นนะครับเอกสารระบุไว้ชัดเจนว่า เฉพาะส่วนที่เกินวงเงินสูงสุดตามพรบ สมมุติว่ารถคันนี้ไปทำให้คนอื่น ถึงแก่ความตาย เลวร้ายที่สุดก็คือทำให้ชีวิตคนอื่นถึงแก่ความตายนะครับพรบจากรถคันนี้จะจ่ายก่อน 500,000 บาทหลังจาก 500,000 บาทแล้วนะกรมธรรม์ฉบับนี้ถึงจะไปคุ้มครองถึงจะไปจ่ายต่ออีก 500,000 นะครับก็คือผู้เสียชีวิตรายหนึ่งเนี่ย จะได้เงินชดเชยค่าเสียหายสูงสุด1 ล้านบาทนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมแล้วมาดูแยกย่อยข้อที่2นะครับ ความเสียหายต่อทรัพย์สิน กรมธรรม์ฉบับนี้จะคุ้มครอง1 ล้านบาทต่อครั้งนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าถ้ารถคันนี้ไปละเมิดทรัพย์สินบุคคลอื่น ทำให้ทรัพย์สินเสียหายนะครับ กรมธรรม์ฉบับนี้จะเข้าไปชดเชยไปซ่อมให้เหมือนเดิมหรือซื้อเปลี่ยนใหม่ด้วยวงเงินไม่เกิน1 ล้านบาทต่อครั้งตามมูลค่าของทรัพย์สินนั้นๆนะครับผม ส่วนคอลัมน์ที่2เนี่ย เป็น ความเสียหาย ต่อตัวรถยนต์คันเอาประกันภัยก็คือที่ลูกค้าเรียกติดปากว่าทุนประกันทุนประกันเนี่ยจะอยู่ในคอลัมน์นี้นะครับ ส่วนคอลัมน์ที่3เนี่ยนะครับ จะเป็นความคุ้มครองตามเอกสารแนบท้ายนะครับ จะแยกย่อยมา ข้อที่1นะครับอุบัติเหตุส่วนบุคคล อุบัติเหตุส่วนบุคคลนี่ก็หมายถึงว่าผู้ขับขี่รถยนต์คันเอาประกันภัยคันนี้ เป็นคนเป็นฝ่ายประมาทเองเป็นฝ่ายประมาทเลินเล่อเองนะครับ กรมธรรม์ฉบับนี้จะมีวงเงินคุ้มครองผู้ขับขี่นะครับกรณีเสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพถาวรเนี่ย รถคันนี้ก็คือเป็นรถกระบะนะครับกระบะแคปนะครับก็คือเขาจะจำกัดผู้โดยสาร รถคันนี้จะจำกัดที่ผู้โดยสาร2คนกับผู้ขับขี่1คนนะครับชดเชยให้คนละ 50,000 แต่นะครับถ้าเกิดผู้โดยสารที่นั่งมากับรถคันนี้ เป็นบุคคลภายนอก กรมธรรม์ฉบับนี้นะครับมันจะไปเข้าข้อนี้ทันทีนะครับความเสียหายต่อชีวิตร่างกายของบุคคลภายนอกนะครับ ผู้โดยสาร2รายเนี่ยถ้าเกิดสูญเสียนะครับ กรมธรรม์ฉบับนี้จะชดเชยให้ก่อน 50,000 บาท นะครับต่อรายสมมุติว่าเสียชีวิตนะครับ และ มันจะไปเข้าเงื่อนไขความเสียหายสูงสุด ต่อร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกกรมธรรม์ฉบับนี้จะจ่ายให้อีก 500,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้โดยสารที่โดยสารมากับรถคันนี้2ท่านเนี่ยถ้าเกิดเสียชีวิตไปนะครับพรบจากรถคันนี้จ่ายก่อน 500,000 นะครับ แล้วกรมธรรม์ฉบับนี้จะจ่ายให้อีก 500,000 เป็น1 ล้านเป็น1 ล้านแล้วนะครับบวกกับ ความคุ้มครองตามเอกสารแนบท้ายนี้อีก 50,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้โดยสารที่โดยสารมากับรถคันนี้เสียชีวิตนะครับจะมีเงินชดเชย รายละ1 ล้านกับอีก 50,000 บาทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับจำนวนของผู้โดยสารตามที่กรมธรรม์ฉบับนี้กำหนดไว้ด้วยนะครับผมถ้าผู้โดยสารเกิน2คนก็หารนะครับ ส่วนค่ารักษาพยาบาลนะครับก็เหมือนกัน ค่ารักษาพยาบาลเนี่ย ถ้าผู้โดยสารคนนี้เป็นคนในครอบครัวของ ผู้ขับขี่นะครับก็จะได้แค่ไม่เกินคนละ 50,000 บาทนะครับ แต่ถ้าผู้โดยสารทั้งสองคนเนี่ยเป็นบุคคลภายนอกมันจะไปเข้าข้อนี้เหมือนเดิมนะครับเข้าข้อ 500,000 ค่ารักษาพยาบาลถ้าเกินวงเงินเนี้ยนะครับเขาจะไปดึงเอา ความเสียหายตัวนี้มาจ่ายเพิ่มนะครับผม